สวัสดีค่ะ พบกับเล็กนะคะโตโยต้าโคราช 1988 นะคะ วันนี้นะคะเล็กมาขึ้นบูธในงานมอเตอร์โชว์โคราช ครั้งที่ 34 นะคะ โค้งสุดท้ายปลายปีโปรโมชั่นเด็ดนะคะ อยากให้คุณลูกค้านะคะ ทางบ้านนะคะ ถ้าไม่ได้เข้ามาที่งาน เดี๋ยวฟังโปรโมชั่นของเล็กในช่องทางนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีรถรุ่นไหนจัดแสดงกันบ้าง เดี๋ยวเล็กพาชมอย่างละเอียดและพร้อมแจกโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทางบ้านเลยค่ะ สำหรับคันแรกนะคะ ด้านนี้เลยเป็นน้องเล็กสุดของเรานะคะยาริสเอทิสนะคะ รุ่นที่จัดโชว์ในงานวันนี้นะคะ จะเป็นเกรดรุ่น Smart นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเด็ดมาก คือดอกเบี้ย 0%นะคะ ดาวน์ 25 ผ่อน 4 ปี และฟรีประกันภัยชั้น 1 และชุดสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาด้านนี้กันค่ะ เป็นรุ่นต่อมาที่เราจัดอยู่นะคะ ก็คือจะเป็น Fortuner นะคะ รุ่น S นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,239,000 บาท เป็นตัวที่เรามีการเปิดตัวมาใหม่นะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่อยากได้รถ 7 ที่นั่งในราคา1.2 ล้านนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จัดโปรโมชั่นเด็ดเช่นกัน ดอกเบี้ยต่ำสุดในงานมอเตอร์โชว์วันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 0.84%ฟรีประกันภัยชั้น 1 และยังฟรีในส่วนตัวชุดแปลงหน้า GR Sport แบบนี้ให้ทั้งแปลงหน้าแล้วก็แปลงท้ายนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้โปรโมชั่นสำหรับรุ่น Fortuner นะคะ ก็ทักเข้ามาคุยกับเล็กได้นะคะ ลูกค้าก็กำลังดูรถอยู่เลยนะคะ ในบรรยากาศงานวันนี้ ถัดมาที่เกรดรุ่นนี้กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นรุ่นกระบะรีโวนะคะ 4 ประตูสำหรับรุ่นที่จอดโชว์อยู่นะคะ ก็จะเป็นเกรดรุ่น Entry นะคะสำหรับโปรรุ่นนี้นี่ถือว่าเด็ดดวงมากเลยสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถ 4 ประตูในตัวเริ่มต้น แต่อยากได้แต่งเหมือนตัวท็อป GR Sport ในล้าน 4รุ่นเริ่มต้นแบบนี้ก็แต่งให้ได้นะคะ และโปรโมชั่นของเขาก็คือดอกเบี้ย 0% 48 งวด หรือว่าลูกค้าอยากรับชุดแต่งแปลง GR Sport เหมือนตัวท็อป GR Sport ได้เช่นกันค่ะ เรามาดูอีกคันหนึ่งกันบ้างนะคะ รุ่นสุดท้ายที่จัดในงานวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถพลังงานทางเลือกแบบประหยัดน้ำมันเหลือๆ เติม 1 ถังนะคะ วิ่งยาวไปไกลๆเลยจ้ะ ก็จะเป็นยาริสครอสนะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ไฮบริดนั่นเองนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเขาก็คือ ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ 1.89%นะคะ และยังฟรีในเรื่องของตัวประกันภัยชั้น 1 ให้ด้วย หากคุณลูกค้านะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะ อยากได้โปรโมชั่นดีๆ ในช่วงงานมอเตอร์โชว์นะคะ ไม่สะดวกเข้างานก็สามารถทัก inbox มาคุยกับเล็กได้นะคะ เดี๋ยวเล็กทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ หรือว่าจะกดจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ งานจะจบวันที่ 8 นี้เท่านั้นนะคะ และยังสามารถลุ้นสิทธิ์คานิวาลลดดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.15%นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆ ก็ทักมาคุยกับเล็กได้นะคะ เดี๋ยวเล็กขอตัวไปรับลูกค้าก่อนนะคะ บ๊ายบาย